ฟันหน้าห่างค่ะ แล้วก็ฟันประมาณซี่ที่สามข้างบนก็ห่างนี่ก็คือไม่เห็นเครื่องมือเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เรายิ้มอย่างมั่นใจด้วยค่ะ ไม่ต้องมาพบคุณหมอทุกเดือนเลยค่ะ มีการติดตามการรักษาจากทางแอปพลิเคชันค่ะ สวัสดีค่ะพนิดานะคะ ค่ะวันนี้เข้ามาพบคุณหมอครั้งที่สองนะคะ มาติดติดปุ่ม attachment มารับเครื่องมือกับคุณหมอค่ะ รู้สึกไวมากค่ะ คุณหมอแบบติด attachment แป๊บเดียวเอง ก็แบบไวมากที่มาจัดฟันก็คือเพราะว่าฟันหน้าห่างค่ะ แล้วก็ฟันประมาณซี่ที่สามข้างบนก็ห่าง ที่เลือกจัดฟันใสเคสมาเพราะว่าเคยจัดฟันที่แบบเห็นเหล็กอะค่ะ แล้วแบบรู้สึกว่ามันไม่ชอบอะค่ะ เลือกเลยเลือกที่จะจัดฟันใสมากกว่า เพราะว่ามันจัดฟันใสอะค่ะ มันไม่เห็นเครื่องมือแล้วแบบอายุเริ่มเยอะแล้วค่ะ ถ้าเห็นเครื่องมือมันดูแบบค่อยสวยอะค่ะ ค่ะที่เลือกจัดฟันใสเพราะว่าได้เห็นการแผนรักษาสีสามมิติอะค่ะ คือเห็นตั้งแต่ต้นจนจบว่าฟันออกมาจะไหนเป็นตามที่ใจเราต้องการนะคะก็เลยเลือกจัดฟันแบบนี้ค่ะ ใช้ระยะเวลาจัดฟันประมาณ แปด เดือนเองค่ะ ปกติถ้าจัดฟันเหล็กจะอยู่ที่ประมาณ สาม ปีมันระยะมันสั้นกว่าค่ะ รู้จัก Clearisma จากทาง ad โฆษณา Facebook ค่ะก็เชิญชวนเพื่อนๆให้มาจัดฟันที่ Clearisma นะคะ คุณหมอใจดีมากๆ แล้วก็การจัดฟันใสนี่ก็คือไม่เห็นเครื่องมือเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เรายิ้มอย่างมั่นใจด้วยค่ะ การจัดฟันใส Clearisma นะคะ ไม่ต้องมาพบคุณหมอทุกเดือนเลยค่ะ มีการติดตามการรักษาจากทางแอปพลิเคชันค่ะ จัดฟันใสเลือก Clearisma นะคะ